ลูกค้ามารับไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ GXZ 360 ปี 67 คันนี้เป็นไม่เยอะครับ ลูกค้ามาดูคันนี้ตอนแรกก็ว่าจะแยกครับ แต่ลูกค้าบอกว่าเอาไปทั้งคันดีกว่า เพราะว่ามาดูแล้วสภาพถูกใจ ปั้นได้ทำได้เป็นไม่เยอะนี่สั่งแล้วยกมายกกลับไป ที่อู่ละ คันนี้เสียหายน้อยครับ เป็นไม่เยอะ ที่สำคัญรถเขายังใหม่อยู่ ปี 67 วิ่งไม่ถึงปี คันนี้จดทะเบียนมิถุนา ปี 67 ตอนนี้ก็มีนา 68 ไม่ถึงปีครับ สภาพสวยมากนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ GXZ 360 ปี 67 สภาพสวยๆนะครับ ลูกค้า ใส่ปั้นนะครับ รับไปดูแลนี่วันนี้ส่งรถยกมายกแล้ว ลูกค้ามาดูชอบใจเลยรถเป็นไม่เยอะ เอาไปปั้นใช้งานต่อไป